ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ชวนเสพงานศิลป์ร่วมทำบุญกับผลิตภัณฑ์การกุศลเก้าเฉดสีมงคลจากเก้าผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์เปิดเยี่ยมชมนิทรรศการศิลปะดิจิทัลสิริศิลปิน Meta Arts for Life เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ บอกเล่าถึงความเป็นมาและถอดรหัสงานศิลป์อันทรงคุณค่าจากลวดลายสัญลักษณ์ของผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือแห่งองค์สิริศิลปินผ่านการบูรณาการสื่อความหมายผสมผสานสามหลักปรัชญาแนวคิดความจริงความดีความงามให้ศิลปะสร้างแรงบันดาลใจเพื่อทุกชีวิตโดยงานนิทรรศการศิลปะดิจิทัลสิริศิลปิน Meta Arts for Life เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดขึ้นโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และองค์อุปถัมภ์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์พระราชทานผลงานภาพวาดฝีพระหัตถ์เสือจำนวน เก้าสิบ ภาพมาจัดแสดงนิทรรศการศิลปะดิจิทัลและจัดหารายได้ในรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัล เอ็น เอฟ ที Arts Cola Wall ของบริษัทกสิกร X จำกัด พร้อมทั้งนำผลงานศิลปะจิตรกรรมประติมากรรมในฝีพระหัตถ์ขององค์สิริศิลปินกว่า หนึ่งร้อย ผลงานมาจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการซึ่งนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของวงการศิลปะไทยในการจัดแสดงผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ที่มีเอกลักษณ์ด้วยเส้นสายลายศิลป์โดยถ่ายทอดลวดลายสีสันและความงดงามของศิลปะในฝีพระหัตถ์อันทรงคุณค่าผสมผสานกับงานสร้างสรรค์งานศิลปะให้ประหนึ่งมีชีวิตผ่านการเชื่อมต่อมิติศิลปะในโลกแห่งความจริงกับโลกเสมือนนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของวงการศิลปะไทยของการจัดแสดงผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์ที่มีเอกลักษณ์ด้วยเส้นสายลายศิลป์ลวดลายสีสันแต่งแต้มจากความคิดคำนึงผสมกับจินตนาการรังสรรค์ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่าที่งดงามน่าอัศจรรย์ผสมกลมกลืนนับเป็นงานสร้างสรรค์ศิลปะที่ประหนึ่งมีชีวิตด้วยดิจิทัลเทคโนโลยีแห่งยุคหลากหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกันเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพอีกทั้งยังสานต่อพระปณิธานด้วยการต่อยอดใช้ผลงานศิลปะเหล่านั้นเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมผ่านการร่วมบริจาคเก็บสะสมภาพวาดฝีพระหัตถ์ในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลอาร์ต เอ็น เอฟ ที บนคนละแพลตฟอร์มของบริษัทกสิกร X จำกัด โดยรายได้จะนำมาสมทบทุนเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานนามศูนย์การแพทย์แห่งใหม่นี้ว่าภัทรมหาราชานุสรณ์อันมีความหมายว่าที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติและสืบสานแนวพระราชดำริในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยโดยโครงการศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์มีกำหนดเริ่มเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และยังสามารถร่วมบริจาคสนับสนุนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล เอ อาร์ Art บนแอปพลิเคชัน Instagram แอท สิริศิลปินได้